ดรพจน์ อร่ามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้าไทย บอกว่าในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับความผันผวนและเปราะบาง ทั้งจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว การค้าและการลงทุนที่มีข้อจำกัด ตลอดจนแรงกดดันจากหนี้ครัวเรือน และก็ต้นทุนภาคธุรกิจที่สูงขึ้น ทางหอการค้าก็มีความคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ จะเร่งดำเนินการในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้าอย่างจริงจัง แล้วก็จัดตั้งคณะรัฐมนตรี ซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลที่เป็นคนคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ เข้าใจโครงสร้างเศรษฐกิจ แล้วก็ยึดมั่นในประโยชน์ของประเทศและประชาชน เหนือผลประโยชน์ทางการเมือง เพื่อที่จะร่วมกันฟื้นฟูความเชื่อมั่น และสร้างโอกาสใหม่ให้กับประเทศไทยค่ะ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องความมั่นคงชายแดน การจัดการปัญหาพิพาทชายแดนด้วยแนวทางสันติ ปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ด้านภัยธรรมชาติ แล้วก็ด้านภัยสังคมค่ะ นอกจากนี้หอการค้าไทยและสภาหอการค้ายังอยากให้รัฐบาลชุดใหม่ ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูล เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของการส่งออก การเจรจาภาษีสหรัฐอเมริกา และ เอฟ ที เอ เพื่อจะเสริมความสามารถในการแข่งขันของประเทศ พร้อมกับสนับสนุนมาตรการเชิงรุกของรัฐบาล โดยเฉพาะสำหรับโครงการคนละครึ่งค่ะ ที่จะมาช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศด้วยค่ะ